สวัสดีครับ วันนี้ช่องสาระบรรทัดไหนของเรานะครับ ก็จะพามาพบกับการรีวิว อุปกรณ์ชาร์จแบบพกพา วันนี้เปิดตัวด้วยกระเป๋า UAG Hip Pack นะครับ ไม่ได้มารีวิวกระเป๋ากันนะครับ แต่ก็ให้ดูคร่าวๆกันได้นะครับ นี่คือช่องหน้านะครับ เก็บของ นะครับ ที่จำเป็น ช่องในนะครับ บุด้วย ผ้าสีฟ้าลายรังผึ้งนะครับ อย่างที่เห็นสวยงามเลย ผมใช้มาเกิน 2 ปีแล้วนะครับ กระเป๋าใบนี้ Power bank นะครับ Type C นะครับของ iWalk แล้วก็ Lightning ของ iWalk เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นจอดิจิตอลนะครับ หูฟัง Soundcore R 20i หรือว่า A20i เนี่ยนะครับจำไม่ได้ ต่อไปเป็นสายชาร์จ อเนกประสงค์เรียกว่าอะไรดีเอ่ย 4 in 1 หรือว่า 5 in 1 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ เป็นหนึ่งตัวที่จะรีวิวให้ดูกันของ Ugreen นะครับ ก็คือผมจะซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงของเขามาด้วย ก็คือเป็นตัว USB A to C เป็นเวอร์ชัน 3.0 นะครับ แล้วก็ USB C to Micro นะครับ นี้สำหรับมือถือรุ่นดึกดำบรรพ์นะครับ แล้วก็สายชาร์จ 2 in 1 ของตัว Ugreen นะครับ ก็คือ C to C 100 วัตต์ แล้วก็ เป็น ติดมากับ C to Lightning นะครับ ถ้าเป็น C to Lightning เนี่ยรองรับ 20 วัตต์นะครับ ต่อไปช่องลับของเรามีอะไรบ้างเอ่ย อะแดปเตอร์ Ugreen กำลังไฟ 1 แอมป์นะครับสำหรับชาร์จอุปกรณ์เล็กๆ เช่นหูฟัง หรือว่าอุปกรณ์พกพาเล็กๆ ที่ต้องการกำลังไฟ Input ไม่มากนะครับ ตัวไฮไลท์ของเราเลย CUKTECH 65 วัตต์ GaN Slim Adapter Ultra Slim นะครับ สีบอลเทาสวยงาม โลโก้ CUKTECH มาพร้อมกับ 2 พอร์ตชาร์จ Type C รองรับกำลังไฟสูงสุด 65 วัตต์ ตัวที่เขาทำเป็นสีฟ้าด้านในเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าใช้พอร์ตเดียวเนี่ยคือ 65 วัตต์ แต่ถ้าใช้คู่กันจะลดกำลังเหลือ 45 บวก 20 ก็คือ 65 นะครับ ตัวเลขไม่ใช่หวยนะครับ ผมแปะไว้เฉยๆ เนี่ยครับ สเปคของเขาก็ตามนี้เลย ก็จะคือ 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 3 แอมป์ 15 โวลต์ 3 แอมป์ 20 โวลต์ 3.25 แอมป์ 65 วัตต์ max นะครับ ส่วนช่องที่ 2 เนี่ย ก็จะคือ ประมาณ 25 วัตต์สูงสุด แล้วก็ทำได้ 15 วัตต์ก็ทำได้นะครับ อุปกรณ์บางรุ่นเนี่ย อย่างเช่นโทรศัพท์โนเกียบางรุ่นเนี่ยครับ สามารถใช้ได้ไม่มีปัญหา ตัวปลั๊กเป็นแบบพับได้นะครับ ขนาดการพกพาสะดวกมาก แบน ด้านนี้เป็นสีดำมี texture ด้านนี้ก็มี texture นะครับ เป็นสีบอลเทา CUKTECH เนี่ยนะครับ เป็นแบรนด์ลูกของ ZMI นะครับ ตัวนี้ผมใช้มาเป็นปีแล้วเหมือนกันก็คือ ความร้อนน้อยมาก กำลังไฟเสถียรดีมากนะครับ เคยตกแล้ว1ครั้ง แต่ก็แทบจะไม่เห็นร่องรอยความเสียหายอะไรเลยนะครับ แน่นหนา แข็งแรง ทนทานดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ รอยตกมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โฟกัสที่รอยตกนะครับ ไม่ใช่นิ้ว นี่นะครับ เราพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าอุปกรณ์ชาร์จที่เราต้องพกพานอกจากอะแดปเตอร์มีอะไรบ้างนะครับ นอกจากอะแดปเตอร์ power bank ความจำฉุกเฉิน สายต่างๆนะครับ มีอะไรบ้าง ไม่น่าเชื่อกระเป๋าใบแค่นี้ พกสายไฟได้ปริมาณเท่านี้ แบบ slim slim เลยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากเป็นตัวหน้าจอนาฬิกาพกไว้เผื่อแตกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักกระเป๋าใบนี้ไว้ก่อน มาดูสายกันนะครับ สายที่ผมพกพามีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็น USB-A to Magnetic ของ Ugreen นะครับ ผมเอาไว้ใช้ทำอะไร เช่น อุปกรณ์พวกนี้ ผมใช้ชาร์จด้วยกำลังไฟเบาๆนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ต้องเบามาก ตัวนี้รองรับ 2 แอมป์ได้อยู่ ตัวที่เบาจริงๆก็จะเป็นเช่นหูฟังเนี่ยครับ ก็คือเพื่อความสะดวก ผมก็ใช้ลักษณะนี้ นี่นะครับ ก็จะติดไปเลยไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องคอยถอดเข้าถอดออกหารูของตัวเคสชาร์จ ประมาณนี้นะครับ สายตัวนี้ก็จะใช้งานประมาณนี้ USB A to Magnetic ของ Ugreen นะครับ ต่อไปเป็น Ugreen ปิดกระเป๋าก่อนครับ แย่งซีนนิดหน่อย Ugreen USB-C to Lightning นะครับ 0.5 เมตร พักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ Ugreen USB-C to C แบบ 90 องศานะครับ ตัวนี้รองรับ 60 วัตต์นะครับ ต่อไป C to C อันนี้รูปออกได้นะครับ เป็นคราบการใช้งานปกติ C to C 60 วัตต์ ไม่งอนะครับ นี่คือตรงทั้งสองด้าน อันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ USB-C Male to Female นะครับ มีน้องแมงเข้ามาด้วย ตัวนี้รองรับ 100 วัตต์นะครับ แล้วก็ส่งภาพ 4K 60 Hz ได้ น่าจะเป็น USB 3.1 ประมาณนี้นะครับ รองรับความเร็วการถ่ายโอนระดับประมาณ 50 กิกะบิต ประมาณนี้นะครับ ผมมี 2 เส้น สเปคเดียวกันความยาว 0.5 ทั้ง 2 เส้น <coughs> จริงๆ ผมมีสาย USB ปกติไทนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้พกพาเนื่องจากมันเป็นความยาว 1 เมตร ข้อดีของสายประเภทพวกนี้คืออะไร อเนกประสงค์ครับ ใช้ได้ทั้งชาร์จ แล้วก็ส่งข้อมูลภาพความละเอียดสูง support พวก iPad Samsung Galaxy รุ่นท็อป iPhone 15 ขึ้นไปนะครับ เป็นต้น จะใช้งานชาร์จปกติได้ไหม ได้ แต่ถ้าจะให้รองรับภาพด้วยต้องขึ้นอยู่กับรุ่นของอุปกรณ์ของเพื่อนๆนะครับ จุดประสงค์ที่ผมต้องพกสายสั้นๆหลายเส้นเพื่ออะไร เพื่อความ adapt ในการใช้งาน เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ ถ้าผมต้องการสายยาว 1 เมตร ผมก็ 0.5 1 ครั้ง แล้วก็ สายสั้นที่เราต้องการใช้งานชาร์จอะไร ก็คือ Type C ก็คือใช้ Type C แต่ถ้าต้องการใช้ 1.5 เมตร ก็สายต่อพ่วง 2 เส้น ตามด้วยปลายทางที่เราต้องการใช้อย่างเงี้ยครับ ก็จะใช้ดีเลย คือด้านที่เราจะใช้ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ย ก็คือจะเป็นด้านที่สายยาว ส่วนด้านที่ใช้ชาร์จอย่างเดียวเนี่ย ก็เพื่อนๆก็เสียบชาร์จอีกด้านหนึ่ง วางทิ้งไว้ ส่วนสายงอมีข้อดีอย่างไรนะครับ เมื่อเสียบกับอุปกรณ์ เราสามารถวางเล่นได้ง่าย ถือจับเล่นได้ง่าย ไม่เกะกะ ประมาณนี้ครับ ผู้ที่เล่นเกมก็คือด้านข้าง ผู้ที่ดูคอนเทนต์แนวตั้งก็วางไว้ ตั้งบนพุงบนหน้าอกอะไรเงี้ยครับ ได้สะดวกครับ ส่วนตัวนี้คือสาย iPhone ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากใช้ก็เสียบไว้ก็ใช้ได้ 2 อุปกรณ์สำหรับการชาร์จอันนี้นะครับ นี้เราพักพวกสายสั้นๆไว้ก่อน ต่อไปไปสายอเนกประสงค์ 1 เมตรนะครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นตัวของ Ugreen แต่ว่าสายรัดเป็นของ iWalk ผมยืมเพื่อนมา เพื่อนก็คืออุปกรณ์เพื่อนแต่คือของผมนี่แหละ <laughs> อันนี้นะครับ 1 เมตร ความยาวก็จะเห็นเลยว่ายาวใช้งานได้ดี แต่เอาจริงๆสายนี้ไม่ค่อยได้ออกมาใช้ มีไว้เพื่อความอุ่นใจ อย่างเงี้ยครับ C to C ก็จะใช้แบบนี้ ก็จะไม่ค่อยเกะกะเท่าไหร่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็น C to Lightning เนี่ย แล้วความห่างระหว่างอุปกรณ์กับตัวสายเนี่ย ค่อนข้างเยอะ ถ้าจะถือเล่นในแนวตั้งเนี่ย ก็จะลำบาก ก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ แต่ก็ถามว่าใช้บ่อยไหม ก็ใช้บ่อยครับ ใช้ดีด้วยสายของ Ugreen แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นแบบโบราณล่ะครับ ก็คือแบบนี้ โหลดรูปเข้า PC อันนี้โอเค หรือโบราณกว่านั้น ชาร์จโนเกียให้แม่ เนี่ยครับ ก็เป็น USB A to Micro USB ตัวสายเส้นนี้ รุ่นนี้น่าจะไม่มีขายแล้ว แต่มีรุ่นใกล้เคียงอยู่เป็น USB A to เนี่ยครับ มี 3 อย่างเลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ของ Ugreen เหมือนกันเป็นสีขาว ตอนที่ผมซื้อสายเส้นนี้มาเนี่ย ราคาประมาณ 400-500 บาท ก็คือเป็นเส้นนี้ มี เส้นนี้นะครับ เป็นมาแบบนี้เลย แล้วก็ผมก็มาซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่ม เผื่อได้ใช้งาน แต่ก็ได้ใช้จริงๆนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 190 ตัวนี้ก็อาจจะได้ในราคา 130 หรือ 150 อะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่ช่วงเวลาของการลดราคา ก็คือเส้นนี้ จริงๆพกพาเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งก็ จบแล้ว ครบจบแล้วสำหรับการชาร์จทุกอุปกรณ์ ในยุค ปัจจุบันนะครับ ลักษณะการพกพาก็ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือผม DIY เองนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่มากับ ตัวน้องเขา เวลาเก็บก็คือเก็บแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ไม่ยาก อันนี้ก็ห้อยต่องแต่ง เอาไว้แกะออกไป ใช้กับสายเส้นอื่นได้ อันนี้สะดวกหน่อย เผื่อมีเพื่อนโบราณ เอาให้เพื่อนยืม นะครับ สำหรับอุปกรณ์สายก็มีเท่านี้ เพื่อนๆคิดว่า พกแค่นี้ <laughs> พอหรือยังครับ หรือว่ามันเกินพอ เนี่ยครับ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับ ด้วย รอบตัวของตัว CUKTECH 65 วัตต์ GaN Ultra Slim Adapter 2 พอร์ต USB-C รองรับกำลังไฟสูงสุด 65 วัตต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด ชื่นชมสินค้า ในลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม กลับมารีวิวสิ่งดีๆให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้ง สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ